เห็นอยู่บอกว่าคนบ้านเจ้าของนี่มันมันถือทำลายมากสำใดจนได้เอาแค้นเอาพินเอาอิหยังมาต่อสู้ในในทุกอย่างที่เฮาที่สิสู้ได้เพราะว่าเฮาบ่มีอาวุธเฮามีแค่นี้เฮามีแค่ศิลปะเฮามีแค่หมอลำเฮาก็เห็นอยู่ว่ามึงบ่มีตาบอกว่าความรวมลำมันมีมันเกิดขึ้นอีหยังเนี่ยมึงบ่มีตาบอกว่าคนตายมึงบ่มีตาบอกว่าแบบเกิดอีหยังขึ้นกับเยาวชนเกิดอีหยังขึ้นกับลูกหลานลูกหลานไปเรียนหนังสือกับบ่ได้เป็นหยังโรคภัยต้องมาเสี่ยงเสี่ยงชีวิตแต่ละมื้อนี่เจ้ามันเหี้ยกว่าตาบอดบ่แม่นตาบอดนะครับมันบ่มีคำสิเว้านอกจากว่าให้มีความเป็นมนุษย์บ้างไหนว่าคนเท่าเทียมกันนี่มันบ่ดีมองใดนี่กฎหมายที่เท่าเทียมกันความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันคนทุกคนมีสิทธิในความที่สิเป็นมนุษย์มีสิทธิในการเป็นคนคนหนึ่งอย่างเสมอภาคอย่างมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันแล้วมันบ่ดีมองใดครับสำหรับคนที่มองบ่ดีผมว่ามันย่านเฮาเป็นคนลืนมันซื่อๆมันเป็นวิธีการที่ที่เขาแสดงออกอะว่าเขาบ่เอาแล้วว่าเขาแบบทนบ่ได้เขาแสดงการต่อต้านกับอำนาจที่บ่ชอบธรรมพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจแม้กระทั่งตัวผมเองก็เอาแค้นมาเป่าสิมันก็เป็นการแสดงออกซึ่งมาแบบรูปแบบสันติวิธีด้วยเราเฮาบ่ได้มาทำลายผู้ใดเฮาแค่เอาแค้นมาเป่าเขาก็แค่เอาสเก็ตมาเล่นทุกคนก็เอาซอกมาเขียนมันก็บ่ได้เพี้ยนหยังหลายได้ก็เลือบได้นี่มันเลือบได้ซอกก็ดี
ไว้ก่อนผู้ขาดสุขสบายกินนอนผู้ขาดสุขสบายกินนอน
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆเลยขณะที่วงการตำรวจเคล็ดเรื่องเสียเสียหายหายบัตรศพระย่ำซ้ำใดมามองเบิ่งกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เขาออกมาเสียสละออกมาเพื่อเรียกร้องสิทธิ์เพื่อทุกคนสิทธิ์เพื่อคนหมู่หลายนี่ไหมครับกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความชังชาติจังสิมันก็รู้สึกหดหูใจเด้หลังจากที่แบบถึงคดียุหาแยกลาดพร้าวนี่มันจะให้ผมได้เห็นความบัดซบชั่วร้ายของของระบบเมืองไทยที่มันเน่าเฟะชัดกว่าเก่าหลายครับแต่กี้ก็บ่ได้เห็นชัดคักปานนี้มองว่าผมบ่ได้เห็นหยังผิดคักขนาดนั้นนะครับแล้วสิ่งที่เฮาแสดงออกนั่นมันเป็นสิทธิและเสรีภาพที่เฮาพึ่งที่สิเฮ็ดได้และก็มีสิทธิ์เฮ็ดอย่างชอบธรรมแต่กลับกลายถือว่าเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในการรักษากฎหมายกลับเอาอำนาจพวกนี้มาทำลายนักกิจกรรมมาทำลายคนรุ่นใหม่โดยการยัดเยียดข้อหาโดยการทำลายเขา ระบบกฎหมายยุติธรรมหากบ้านเมืองนี้มีผู้นำที่จะบอก เหนื่อยดอก แต่ความเป็นมนุษย์ยังไม่มีในดินแดนกลาคนเชื่อในมนุษย์ในสภาเขามองกันมาตัวความ ราษฎรทุกคนกล้ามากเก่งมากขอบใจหลาย